ไปเล่นหนังอินเดียเห็นเขาบอกว่าไปเล่นหนังอินเดียเป็นเพราะว่าได้ค่าตัว ห้าสิบ ล้านบาทจริงหรือไม่พิงกี้
ต่อเรื่อง
ต่อเรื่องด้วย
นั่นน่ะ สมัยก่อนเขาเรียกว่าโซเชียลยังไม่แรงขนาดนี้ ยังไม่สามารถเข้าถึงได้
อืม
การที่จะเสพข่าวเนี่ย เวลานักข่าวเขียน headline ว่า ห้าสิบ ล้าน ทุกคนก็แบบ จริงเหรอ <laughs> ถามหนูเยอะมาก
เออ
หนูบอก ห้าสิบ ล้านหนูไม่ใช่นางเอกระดับซุปตาขนาดนั้นที่นู่นนะคะ
เออ
หนูบอกทุกอย่างคือการเขียนเพื่อเพื่อมันเขาอยากสร้างยอดแหละคุณอาก็
อืม
เออ
คือก็คือมันไม่จริง มันไม่จริงแล้วก็ไปเล่นที่นู่นหนูบอกเลยหนูเป็นแค่เศษเหมือนมดเขาอะเริ่มต้นนะ
อืม
เริ่มต้นก่อน แล้วการที่จะไปทำงานตรงนั้นน่ะ เนี่ยหนูเรื่องเรื่องแรกของหนูตอนนั้น
เนี่ย หน้าแขกแขก
เหนื่อยมากคุณอาหนูจำได้ว่าเรื่องแรกหนูต้องฝึกภาษา ภาษาเขาเป็นภาษาใต้พื้นล่างสุดคือทามิน
อุ้ยกี้เธอสวยมาก
ทมิน
ทามินค่ะ
เนี่ย โอ้เหลือเชื่อเราจำไม่ได้เลยนะฮะ
อันนี้อันนี้อันนี้น่าเป็นอินเดียมาก
สวยมาก
อินเดียมาก
ขอบคุณที่รัก
เออ
แล้วก็ตอนนั้นหนูต้องเรียนภาษา หนูจำได้ว่าตอนเด็กหนูต้องตั้งใจขนาดหนัก พอโตขึ้นมาหนูตั้งใจกว่าเดิมอีกร้อยเท่า เพราะว่า ภาษาของคนอินเดียคือการพูดที่เร็ว แต่เราเป็นคนพูดช้ากันภาษาเราใช่ไหมคะ เวลาเราไปเล่น acting เขาอะคุณอามันเปลี่ยนหมดเลย ทุกอย่างที่เราเคยเคยเล่นมา แล้วก็การทำงานที่ต้องมีวินัย
อืม
สองก็คือการทำงานกับคนระดับเยอะๆแยะๆของอินเดียค่ะ
อืม
เนี่ย <laughs> พระเอกทางตอนใต้ก็จะประมาณหน้าแบบเป็นเป็นมีเครานิดนึงใช่
เขาเขา
เออ
ซึ่งอันนี้ถือว่า ภูมิฐานและหล่อมาก
เลย นี่เรื่องอะไรอ่าอ่านเป็นภาษา
ค่ะ เอ่อมาร์คกันเดยานพระเอกชื่อมาร์ค กันเดยานคือเป็นอาจจะเป็นภาษาของทางตอนตอนใต้เขาค่ะก็เรื่องนี้ก็เป็นบูนะคะคือการได้ไปเล่นเนี่ยก็ผู้กำกับเขาไม่เห็นเราที่ที่อะไรอะ
อ๋อ
stand ของ magazine อะเวลาสมัยก่อนคือ magazine เยอะๆนิตยสารเขาก็มาเห็นรูปหนูคนนึงที่แบบ ทำไมหน้าเป็นอินเดียขนาดนี้
อืม
แล้วก็เลยติดต่อกับทางทีมงานไทยอะค่ะให้ติดต่อหนูปึ้งก็เลย ได้ไป cast cast ก่อนนะ ฝึกพูด
cast ภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ใช่ฝึกพูดฝึกดู acting พอวันนั้นฝึกปึ้งอีกแป๊บหนึ่งก็คือเอาเลยและให้เล่นเลยแล้วก็มาสอนภาษาอยู่ประมาณหกชั่วโมง
ฮะ
โอ้ย
<laughs> วันเดียวไม่มีเวลา หลังจากนั้นกลับไปที่นู่นก็คือ เล่นเลยแล้วก็ทุกอันนะคะพูดเป็นภาษาคาราโอเกะ จะต้องจดภาษาอังกฤษ
เออ
แล้วก็มีคนพูดมาเป็นภาษาเขาหนูก็จดเป็นภาษาคาราโอเกะเรา
เออ
หนูก็ต้องเมมในภาษาอังกฤษแล้วก็เมมภาษาเขาแต่เข้าใจภาษาไทย
อ๋อโอเค
อืม
แล้วเวลาต่อบทกันน่ะไม่มีใครคิดว่าหนูเป็นคนคนไทยเลยนะเขาสั่งหนูเหมือนกับหนูเป็นคนอินเดีย
อืม
แปลว่าสิ่งที่เราพูดเราต้องเข้าใจในบทด้วย
เข้าเข้าใจหมดเลยต้องเข้าใจหมดเลย
อ่า
เราเข้าใจจากให้เขา translate
ก็คือก่อนเขาเขา translate ปึ้งใช่ป่ะเข้าใจผู้เอ่อผู้กำกับและพระเอกก็จะแบบ you อันนี้อย่างนี้อย่างนี้ปึ้งพอเข้า ก็จะต้องเนี่ยแหละค่ะว่องไวทุกอย่างคือไวกระชับฉับไวเหมือนกองถ่ายบ้านเรานี่แหละ
อืม
ลองได้ไหมลองได้ไหมอยากฟังอ่ะ
ใช่ เอ่อเอ่อ
พอจำบทได้ไหมกี้
จำได้ไหม อือฮึ
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้จะจำภาษาไฮเดราบัดได้ เย็นโอกะอัปมะ
ฮะ
<laughs>
เฮ้ย
เนี่ยมันต้องอย่างเงี้ย คือมันแบบ
จะให้พูดอะไรพูดภาษาไทยยังพูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย แล้วไอ้ลีลาอย่างนี้เราเราไปยังไงอ่ะ
แล้ว แล้วมันต้องมีท่าคุณอาคุณท่าแบบ
เออ
อ่ะท่านี้คืออะไรอ่ะ
ท่าแบบเขินนะ
ไอ้เขิน
อ๋อเหรออ๋อคือ
อะไรอย่างเงี้ยมีแบบ
อ๋อ
และอันนี้คือใครเป็นคนบอกเราว่าว่าว่ามันต้องอย่างนี้นะต้อง
มีท่าท่าของทางตอนใต้มันจะมีท่าแบบว่าเออเขาเรียกว่าเป็นท่าท่าเขินอายของผู้หญิง
อืม
อ่า
มันเป็นเหมือนภาษากายของเขาเวลาเราเต้นใช่ไหมมันจะมีแบบตอนโซโล่มันก็จะแบบวิ่งหาพระเอกแล้วก็แบบอืมเขินจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ
ใช่มีมีท่าเยอะค่ะมีท่าเยอะเออเขาเรียกว่าอะไรนะ กลายเป็นอยู่กับเขานานๆนะคะวัฒนธรรมต่างๆมันซึม กลายเป็นคนอินเดียร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตอนกลับมา
อย่าบอกนะกลับมาเล่นละครไทยแล้ว เฮ้ยเธอ เฮ้ย มีไหมถามจริง
มี มี
จริงเหรอ
มี
แล้วพ่วงกับว่าไง
มีในลักษณะแบบขอโทษนะแบบ
เออ
อ๋ออ๋อ
เออแล้วแบบพวกแบบนับเป็นไรทำไมหน้าอย่างนั้น
<laughs>
แบบเป็นไรลูกแล้วบอก อ๋อหนู เออหนูไม่ควรเล่นหน้าเยอะนี่น่ะเพราะว่าเพราะว่าด้วยความ
หนูเป็นอินเดีย
nature ของเขามันน่ารักนะซึ่งพอกลับมาเราติดเรากลายเป็นติดแล้วก็พอเจอคนอินเดียเราก็จะมีความแบบอ้าวกลายเป็นเราเป็นคนอินเดียเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
กลับมาเจอบ้านเกิด <laughs> กลับมาเจอบ้านเกิดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ
กี้เคยถามเขาไหมเคยสงสัยแล้วตอนไปเคยถามเขาไหมว่า
ฮะ
ทำไมต้องวิ่ง ทำไมต้องวิ่งแล้วหลบกันคนละต้น
อ่ะ
แล้วก็ อะไรอย่างเงี้ย แพทย์เดี๋ยวกี้ไปกี้เคยถามว่า
ให้คำตอบได้เลย
วิ่งทำไม
เอออ้าว
สามารถบอกได้เลยว่าการที่เขาต้องวิ่งเนี่ยเพราะหนังอินเดียมันมีสามชั่วโมง สามชั่วโมงครึ่ง หรือไม่เกินสี่หรอกเวลาหนังเรื่องนึงมันจะมีเรือเรื่องขนาดนั้นเนี่ยเพลงในเรื่องนึงน่าจะมีประมาณ สามสี่ เพลง
เออ
ไอ้คันที่จะร้องยืนเฉยๆอยู่ตรงมุมอะไรมันก็เหมือนมันตันอะคุณอา
เออ
อืม
เดี๋ยวนี้เขาก็พอสมัยก่อนด้วยทิวทัศน์ มันก็ต้องออกไปข้างนอก
เออ
มันก็มีแต่ภูเขาตึกมันก็ไม่มีใช่ไหมก็วิ่งไปสิวิ่งไปสิ แล้วผู้หญิงอินเดียคือการที่วิ่งหนีผู้ชายกว่าจะได้แบบดึงดึงสาลีออกมาเห็นสวดทรงแล้วกว่าจะแบบได้พลอดรักกันน่ะมันเป็นความยากของเขาสมัยก่อนแล้ว
เออ เออ
อืม
อืม
เพลงเนี่ยก็จะค่อนข้างจะทำมาเพื่อให้คนลุ้นอะไรแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้เขาวิ่งกันข้ามประเทศนะคะเขาข้ามไปยุโรปกลับมาอีกที
ฮะ
อาหรับคือเขารวยกันมากคือเขาทำอุตสาหกรรมใหญ่อะเขาก็บินอ่ะวิ่งเพลงนี้อ่ะไปประเทศนี้อีกประเทศหนึ่งบางทีบางเรื่องถ่ายประมาณสามสี่สามสี่ประเทศได้ค่ะ
เออ
อือ
โอ
เยอะมาก
หือ
้ วิ่งไปวิ่งมาวิ่งวิ่งร้องประโยคนี้ปุ๊บไปโผล่อีกทีโน่นสวิตเซอร์แลนด์โอ้
ใช่ใช่
หิมะโพลนเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วกลับมาเอ้า
โอ้ย วิ่งหนาวหนาวอีกคนหนึ่งไปอยู่อีกประเทศหนึ่ง
กลับมาคือเป็นความคิดพอพอไปสวิตกลับมาอ้าวฉันคิดไปเหรอ
คือสับ อ่
เอ
จริง
า
อ
คิดไปถึงสวิตเรามีไหมของเราไม่มี <laughs> สวิตแถวแถวไหนไม่มี
นี่ สวิตช์กับปลั๊กอยู่ตรงนี้แหละค่ะไม่ได้ไปไหนนั่งกดสวิตช์แล้วก็เออคิด
สวิตกับปลั๊กไม่คนละ
ค่ะ
เออก็ก็อุตสาหกรรมของเขาใหญ่เนาะ
ใหญ่มากค่ะ
บอลลีวูดอะไรของเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอ่อแล้วก็คนดูหนังก็เยอะมากว่าคนประชากรเป็นพันล้านเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เรื่องหนึ่งถ้าเกิดว่าขายได้เหมือนในในหนังจีนอ่ะในประเทศจีน
ค่ะ ใช่
ถ้าเรื่องหนึ่งขายได้ถ้าเข้าไปได้ทีหนึ่ง
อืม
หมื่นโรงอ่ะ
อืม
ฉายทีละหมื่นโรงอะไรประมาณนี้ฮะเพราะเพราะฉะนั้นเขาก็ลงทุน
ใช่ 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 วันนี้หนูเล่าคือไม่หมดอะ ถ้าหนูเล่าวันนี้เปิดเป็น อี พี สองได้เลยว่า
อืม
อินเดีย <laughs> แล้วแล้วคืออุตสาหกรรมมันใหญ่มากคุณอาแล้วก็การที่เข้าไปในโรงอ่ะเคยเห็นวิดวิวป่ะเหมือนสมัยก่อน
อ่ะ
วิดวิวแบบ กรี๊ดอ่ะคือทุกคนลุกขึ้นมาเต้นตอนเพลงนะ เต้นเพลงที่แบบ
พูดจริงๆเคยเห็นตอนไหนรู้ป่ะ
อืม
ตอนไปซาฟารีเวิลด์อ่าเวลาเราไปดูโลมาโชว์ที่ซาฟารีเวิลด์
เออ
แล้วเขาจะมีทัวร์ของของของพี่ๆอินเดียมา ก็จะต้องมีเพลงอินเดียแล้วเราจะเห็นความน่ารัก พอเพลงขึ้นนะจะรู้เลยว่าเขาอยู่ตรงไหนกัน เขาก็จะพร้อมใจขึ้นแล้วก็ เพลงจบเขาก็นั่ง
เออ
แล้วก็พอเป็นเพลงของคนไทยคนไทยก็ยืน
เออ
เลยบอกเอ๊ะไม่อยากจะเชื่อว่าจริงๆในโรงก็เป็น
น่ารักมาก เป็น
อ๋อไป
อ่ะเข้าใจแล้วตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้น
เป็นค่ะ แล้ว แล้วถ้าเกิดใครไปงานแต่งงานอินเดียคือรู้สึกว่ามีความสุขมาก
อืม
คือชอบงานแต่งงานอินเดียเพราะมันสนุกมากมันเต้นกันแบบ มันมันมันมีความสุขอะคุณอาตอนตอนเต้นเพลงอินเดียมันเหมือนลืมลืมทุกอย่างในโลกนี้
เออ
อืม
ไปมันเหมือนเป็นเป็นฝันเป็นความสุขของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อื ม โอ้โห นี่คือ